คิดถึงบ้านอย่าลืมคิดถึงเรา อภิญญารับสร้างบ้านสกลนครสวัสดีค่ะ วันนี้พามาส่งมอบบ้านคุณดาหลังนี้สร้างที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ บ้านคุณดาประกอบด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง พร้อมระเบียงกว้างๆเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอย 107 ตารางเมตร ค่าก่อสร้าง 1,620,000 บาท พร้อมบริการงานด้านเอกสารครบวงจร ตอนนี้เก็บรายละเอียดภายในเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แม่บ้านเพิ่งจะมาทำความสะอาดเสร็จไปค่ะ ก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้าเราก็ทำการเข้าตรวจเช็คระบบน้ำระบบไฟให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการไว้วางใจ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่องาน โทรได้เลย 083-358-7557 อภิญญารับสร้างบ้านสกลนคร ยินดีให้บริการค่ะ